สวัสดีครับ พบกันอีกคลิปนึงนะครับ กับผมต๋องนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ เป็นโคโลน นะครับ ไม่ใช่ pomade นะครับ วันนี้ผมจะรีวิวโคโลน เป็นโคโลนยี่ห้อ ของ pomade ที่ทำขึ้นมา ก็คือยี่ห้อ o'doud ครับ เป็นโคโลนตัวนี้ครับ เป็นโคโลนแห้งนะครับ เพื่อนๆบางคนอาจจะรู้จักในโคโลนที่เป็นน้ำนะครับ แต่โคโลนตัวนี้เป็นโคโลนแห้ง ซึ่ง ทำออกมา มีหลายแบรนด์นะครับ ที่ทำโคโลนออกมานะครับ ทั้ง o'doud ทั้ง อะไรนะเดี๋ยวก่อน ผมจำชื่อแบรนด์ไม่ได้อีกแล้วPND ก็น่าจะทำนะครับ แต่วันนี้ ผมเอาตัวของ o'doud มาเพราะว่า ผมไปกดจาก น้องมานะครับ สนใจก็ น้องโต้งนะครับ มีครับเพจน้องโต้งได้เลยครับ Thailand Pomade ครับ โอเค เรามาเริ่มกันที่แพ็กเกจก่อนเลยนะครับ แพ็กเกจเป็นกระปุกอลูมิเนียมกระปุกเล็กนะครับ แค่นี้เอง แค่นี้เองนะครับกระปุกเล็กนิดเดียวเอง นะครับ ข้างหน้าก็จะมีสติกเกอร์นะครับ เห็นว่าโคโลนนะครับ Solid นะครับ Well Sourced Solid นะครับ New York โคโลนเป็นตัวนี้เป็นกลิ่น haritage นะครับ มันจะมีอีกกลิ่นหนึ่งของต้นมี 2 กลิ่น แต่อีกกลิ่นผมไม่ได้เอามา ผมรู้สึกว่าตัวนี้หอมกว่า โอเค แล้วก็ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็น ingredient นี่นะครับด้านหลังจะ made in USA นะครับ ฝาเปิดเป็นเลื่อนนะครับ เหมือนลูกอม โบตันเมื่อก่อนครับนี่ครับเลื่อน นี่ครับเลื่อน ปึ๊บตรงนี้มันจะมีล็อกของมันอยู่ ตุ่มๆนะครับ เลื่อนนะ ทีนี้เรื่องของกลิ่น มันเป็นตัวนี้นะครับ ตามสไตล์ของ o'doud เขานะครับ o'doud เขากลิ่นจะ เป็น all natural ส่วนใหญ่ ผมว่ากลิ่นโอเคนะครับ ตัวนี้มันหอมกว่าอีกตัวหนึ่งที่ผมไม่ได้เอามา ตัวนี้ ผมก็ให้คำจำกัดความไม่ได้ว่าเขาคือกลิ่นอะไรนะครับ แต่ผม ว่าเขา หอมดีนะครับ เป็นหอมแบบ ธรรมชาติเป็น natural ที่หอมมากนะครับ ตามสไตล์ของโอเราเลย แต่ผมคิดว่าถ้าคนไม่ชอบก็น่าจะไม่ชอบ แต่ผมว่าตอนนี้คือผมได้ลองครั้งแรกนะครับ ผมรู้สึกว่าโอเคเลยนะ ลองควักกลิ่นจากในกระปุกนะครับ กับกลิ่นที่มาสัมผัสตัวเรานะครับ จะไม่เหมือนกัน จะคล้ายๆกับ pomade ที่ กลิ่นที่เรา ดมจากกระปุกกับตอนที่เรา ควักเนื้อออกมา ตอนที่เราสกูปเอาออกมาแล้วเนี่ย กลิ่นจะต่างกัน เพราะว่ามันเวลาเรามา warm เนี่ย มันจะทำให้ตัว petro ต่างๆ ที่อยู่ใน ingredient ต่างๆเนี่ยมันเข้ากันกลิ่นมันจะออกได้แบบเต็มที่กว่า โอเค ผมจะเริ่มแล้วนะครับ ตัวนี้มันไม่จำเป็นต้องใช้เยอะครับ มันใช้แค่นี้พอครับ อย่างนี้ นี่ครับ แต่ให้มันมีเนื้อขึ้นมานะครับ ก็พอแล้ว เพราะว่าตัวนี้มันไม่ได้ใช้เป็นใส่ผมนี่ครับนิดเดียวพอ วิธีการนะครับ ผมจะใช้วิธีการของผมจะใช้เหมือนกับใส่น้ำหอมทั่วไป เราจะถูผมจะถูบริเวณ นี้นี่นะครับ แล้วใช้อีกมือหนึ่งเข้ามาถูด้วยกัน นี่ครับกลิ่นออกแล้ว จากนั้นผมก็จะ เหน็บตาม คอนี่นะครับ จะถูตามข้างนี้นะครับ นี่ก็จะเอามาให้มันแบบมาโดน ทั่วไป ผมว่ากลิ่นมันโอเคนะครับ หลังจากที่ใช้แล้วก็ หอมดีนะครับ มันเป็นกลิ่นที่ มันไม่เหมือนกับหอมทั่วไปอ่ะ มันเป็นกลิ่นที่หอมที่แบบ ผมว่าดู โอเคเลยอ่ะ ดูแบบว่าผู้ดีสมเหมาะกับเวลาเราไปงานไปอะไรเงี้ยนะครับ เราใส่ตัวนี้ไป ผมว่ามันโอเค เนี่ยครับกลิ่น คืออย่างนี้อยากให้เพื่อนได้ดมกลิ่นมากเลยอ่ะ กลิ่นมันเปลี่ยนจากในกระปุกไปพอสมควรอ่ะมันหอมขึ้นมากเลย ยังไงก็ถ้าสนใจนะครับ ผมแนะนำว่ามาแท้เหมือนกันตัวนี้ ติดต่อได้เลยนะครับน้องโต้งครับ อยู่ ในไทยเรามีแล้วครับ ตอนนี้ลองติดต่อสอบถาม หาซื้อมาใช้ได้ครับผม โคโลนของ o'doud ครับ ขอบคุณครับ